นะครับส่วนนี้นะ
ฮะ
มองเห็นไหมงูเหลือมนี่ตัวเบ
โอ้
เอฟเลยเนี่ย
โอ้
อ๋อดูดิ มาอ่านหน่อยซิว่างูเหลือมนี่เป็นงูแบบไหนยังไง
งูเหลือมเผือกเป็นสัตว์ชนิดเดียวกับงูเหลือมมีลักษณะ ทางพันธุกรรมมีความ ผิดปกติทำให้ เกล็ดมีสีเหลืองทอง ปากมีขนาดใหญ่และฟันแหลมคมขากรรไกรแข็งแรง มากมากและสามารถคลาย ฮะ
ถูกแล้ว
สามารถคลายขากรรไกรออก เพื่อใช้ ในการ อะไรอะ
พูดดีๆเพื่อใช้ในการกลืน
<laughs> การ กลืนเหยื่อ ที่มีขนาด ใหญ่ได้ บริเวณลำตัวมีลักษณะ เป็นลาย พราง
อืม
แหสีขาว
อืม
ตัวใหญ่มาก
เป็นลายร่างแห อืม
ไอ้